สวัสดีครับวันนี้กับช่องช่างมหายุทธนะครับวันนี้เราจะนำสาระดีๆมาฝากนะครับ สำหรับอ่าเรื่องของจาระบีนะครับเนาะ ระบบหล่อลื่นลูกปืนนะครับและฟันเฟืองนะครับจาระบีนะครับอ่าจาระบีเนี่ยทั่วๆไปนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สาม อ่าที่เราเจอกันนะครับมันจะจะมีอ่าอยู่สามสีนะครับหลักทั่วไปอันนี้ไม่รวมของอ่า ของพวกฮีโน่เนาะถ้าฮีโน่มันจะเป็นสีขาวนะครับอ่าจาระบีที่เราใช้งานทั่วไปปกติอ่าถ้าเป็นสี เขียวเนี่ยครับออกฟ้าๆหน่อย มันจะเป็นจาระบีเบอร์สองนะครับ นี่ เลข เลขสองคือเบอร์สอง อ่าเบอร์สองอ่าก็คือจาระบีใช้งานทั่วไปนะครับอ่า คุณสมบัติมันก็คือมันจะเหนียวนะครับเนาะ มันจะเกาะยึดติดได้ดีนะครับใช้กับพวกไอ้ บูทสลักนะครับพวกสลักรถไถประมาณนี้นะครับเนาะอ่าใช้กับลูกปืนก็ได้นะครับแต่ว่า ข้อเสียของเขาคือเขาไม่ทนความร้อนนะครับอ่า มันจะไม่เหมือนอ่าตัวเบอร์สามนะครับ สีทองนะครับเนาะ ตัวนี้ กันน้ำ นะครับ แล้วก็ อ่าเรื่องยึดติดยึดเกาะยึดติดเนี่ยอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้อ่า คุณสมบัติข้อดีเขาก็คือ ทนความร้อนนะครับเนาะเป็นสีทองสังเกตดูสีทองนะครับพวกนี้จะใช้กับพวกไอ้ คานหน้านะครับ ที่อ่าทำงานแล้วมีความร้อนนะครับเนาะเราอัดเข้าไปพวกลูกปืนคานหน้า พวกไอ้รถแมคโครอะไรเงี้ยครับเนาะ แต่ตัวนี้ก็ไม่ทนความร้อนนะครับแล้วก็จะมีอีกสีแดงสีแดงสีหนึ่งก็คือไม่ทนความร้อนไม่กันน้ำนะครับสีแดงแต่ราคาจะถูกนะครับ ราคาแพงต่อมาก็คือตัวนี้นะครับเบอร์สอง ราคาแพงขึ้นมาอีกก็คือเป็นสีทองนะครับ นะกรณีพวกนี้ครับ ใช้สีเขียวครับเนี่ย เพราะมันไม่มีความร้อนมาก แต่สีเขียวมันเหนียวมันทนนานติดนานพวกนี้เหมือนกันครับนี่ อัดสีเขียวเข้าไปเลยครับนี่ เพราะมันไม่มีความร้อนครับ อัดสีเขียวอัดเข้าไปนี่จนว่าหัวมันจะปิ้นออกมาตรงนี้นะครับจระบีเก่า วิธีการอัดนี่ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่พวกนี้ครับ พวกนี้ครับใช้จระบีเขียวหมดครับนี่พวกนี้ ทาเข้าไปนะครับนี่ ต้องใช้ต้องทา นี่ครับพวกลูกหมากพวกนี้เราลื่นนะครับ พวกนี้ก็ถ่ายใส่นะครับนี่ จะใส่จระบีสีเขียวนะครับพวกนี้ อ่ะมาดูจระบีสีทองเราจะใช้กันกับพวกนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ พวกไอ้นี่ครับ นี่พวกคานหน้าอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเสียดสีมันทำงานกันมันร้อนนะครับ ถ้าใช้สีเขียวอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับลูกปืนอาจจะแตกได้นะครับบูทอาจจะหลวมนี่ครับ พวกคานหน้าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับพวกคานพวกเนี้ย นี่ครับนี่ต้องอัดต้องใช้สีทองนะครับพวกนี้ นะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับสาระดีๆ การอัดจระบีนะครับการเลือกใช้จระบี อ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดสาระดีๆเนาะขอบคุณครับ